สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้วเราก็ได้มาเล่นเกม Left โฟร์ Dead ทู ครับ เราจะเป็นยังไงจะฆ่าซอมบี้ได้กี่ตัวแล้วก็ไปดูเลยครับ ว้าวโอเคครับทุกคนต่อจากครั้งนี้นะครับ แล้วก็ โอ้ มันขี้ลงมาจากฟ้านี่หว่าดีไม่ลดหัวคือเนี่ย ก็แล้วก็ได้ ตัว ดีดีโอสักอย่างโดดีโดโด ดูดูเอสคือแคทแม่งอะไรก็ไม่รู้เรียกยากชิบหายอ้าวล่างหาเลยครับ ก็ นะได้มาสองตัวครับ แม่งเพศเดียวกันหรือเปล่าวะ เพศเดียวกัน ใช่ไหม เออมันผสมพันธุ์ยังไงก็ผสมพันธุ์ไม่ได้ครับเออ สุดยอดนะ เซ็ง เอามาก็ผสมพันธุ์กันไม่ได้ครับปิดเดี๋ยวปิดนี่ก่อนนะครับ แล้วผมก็ได้โหลด mod นี่ไป mod เลย mod นี้แม่งเด็ดจริงครับ เพราะว่าตอนนี้ในช่วงนี้มันมีเออแข่งขันสร้าง mod ใครเทพกว่าคนนั้นก็ได้รางวัลไปใช่ปะก็คือ mod เนี้ยแม่งเทพตรงไหน ตรงที่แม่งมีเครื่องด้วยครับ มันคือเครื่องอะไรเหรอ มันคือเครื่อง ฟักไข่ไดโนเสาร์นั่นเองแล้วผมก็จะเปิดมันออกมา แล้วเราก็จะรอมันสักพักหนึ่ง แล้วมันก็จะปล่อยไดโนเสาร์ออกมา ใช่ไหม ออกมาสิ จะออกมาใหญ่ขนาดไหน โอเคระหว่างรอให้แม่งออกมาครับเราก็จะ มาดูไอ้พวกนี้กันโอ้แล้วผมก็จับไอ้นี่มาด้วยเห็นไหม จับไอ้นกโดโด น่ารักไหมอะขี่ได้ด้วยอะนกเอเปกโดโดอะยัดคกโอ้ ดูอุ้ยเขาน่ารักอะกระโดดได้ด้วยอะอุ้ยกระโดดกระโดดทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยดูดิทำอะไรได้ก็ไม่รู้เนี่ยแม่งกระโดดโลดเต้นไปมานี่ นี่ แล้วก็กัด กัดกระจ้อยหนึ่ง กัดเหมือน นกจิก <laughs> แล้วตัวแม่งก็เตี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนผมไปนั่ง นั่งนั่งรถนั่งรถหยอดเหรียญมาแล้วแล้วก็ให้มันสั่นไปมา ให้มันโยกเยกไปมาเคยเห็นไหม <laughs> นะครับเราก็จะต้อง ต้องรอนานเท่าไหร่วะเนี่ย เออ นะ ถ้าเราไม่ใช้เครื่องนี้เราก็ใช้ไอ้ตรงนี้ก็ได้ฟักไข่เห็นป่ะ ก็คือเอาเอาไข่โดโด้มาใส่แล้วก็เอาไอ้เมโฮเบอร์รี่มาใส่นะครับแล้วมันก็ต้องรอสักพักหนึ่ง <gasps> นี่มันลูกนกโดโด้นี่หว่า นกนกโดโด้ไปไหนอะ น่ารักจังเลยอะ น่ารักกว่าตัวพวกนี้แก น่ารักจังเลยอะไปไหนอะ น่ารักจังน่ารักจังน่ารักน่ารักจังเลยเอ้า นี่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 คุณมาเกี่ยวอะไรครับ อ๋อเข้าใจจุดประสงค์ยูโรครับก็คือ รอแดกเขาลูกลูกเดียวใช่ไหมนะครับเออ ตัวนั้นก็ฟาวครับตัวต่อไปก็จะน่าจะไว้ชีวิตมันไว้ก่อนแล้วกันครับ <laughs> น่ารัก จริงๆก็นะครับอย่าเปิดป้อมปืนนะครับเพราะว่าผมเปิดแล้วแม่งยิงไอตัวที่ฟักไข่ออกมาแล้วตอนนี้ในนั้นเรายังไม่บอกมีไข่มีไข่นกโดโด้ก็ไข่ไช ไฟเป็นยังไงก็อยากรู้ว่ารอมันจะออกมาหรือเปล่าวะรอดูกันแล้วกัน เดี๋ยวไข่ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน คงไม่ฟักเองนะ หมดแล้วนะ ระหว่างที่เรารอไข่ฟักเนี่ยครับเราก็จะมาไว้อะไรให้กับ แก๊งของพวกเราที่หายไปจากเกมนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่เศร้ามากเลยครับ <laughs> เกตายแล้ว เกอยู่ตรงนั้นน่ะใช่เกไหมอ่ะ นี่ไม่ใช่เกนี่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้อ่ะ เกตายแล้วโอเคคนต่อไปครับก็ โอ้หมวยใหญ่สติก็ โอเคคนต่อไปก็ จิ๋มจิ๋มไหนก็ไม่รู้กูต้องจูจิ๋มมาตั้งหลายตัว แล้วก็จูหนึ่งถึงหกครับก็ตัวเล็กเราได้จับมาได้หายไปหมดแล้ว แล้วก็แล้วก็ขวดใหญ่ตัวไหนก็ไม่รู้กูจับที่ได้อย่างเดียว เอาดอกไม้ใส่ลงไปได้ไหม เขาจะเสียสละชีวิต เขาทำอะไรกันไม่รู้เขาหายไปจากเกม โอเคตัวต่อไปกันแล้วก็ ประจำเดือนแล้วก็เพื่อนๆทั้งหลายครับแล้วก็ไอ้พวกคันคัก อะไรทั้งหลายคันเอ่อคำอะไรทั้งหลายตายหมดแล้วครับหายไปแก แล้วก็หอยใหญ่ครับทีเล็กเผือกของผมตัวขาวหายไปเลย แล้วก็ เก๋ เป็นเก๋ แล้วก็แบ็คควง ตัวไหนไม่รู้เหมือนกัน ตัวไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เล่นบทดิกนะครับกระดอควยสี่ลุงแม่งมันหายไปหมดเลยครับ โอเคได้กลับนะครับหลังจากเราไว้อะไรที่หลุมศพของทุกๆคนครับ เป็นอะไรที่เศร้ามากครับกูร้องจนกูเหงื่อแตกเต็มหน้ากูเลยครับตอนนี้ หน้ามันไปหมดเลยครับเมื่อไหร่ไข่กูจะเสร็จวะเนี่ย แม่งสุกย่างนี่แม่งมันจะแตกออกมาวะ เดี๋ยวโรยก็รอแดกเดี๋ยวใช่ไหม นิสัยไม่ดีเลยแม่ง ครับ มีอะไรไหมเราต้องมารอไอ้ไข่นั่นใช่ไหมครับนะ เราก็มีอีกอันหนึ่งนะครับก็ นี่ครับเป็นหลุมศพที่เออจมน้ำตายหาครับว่า เออแบบ มีความเขามีความฝันว่าเขาอยากไปปี้กับฉลามครับเมกาโลดอนครับก็แบบว่าเขาก็คิดไม่ถึงการครับ เขาก็ได้ล่วงลับไปครับเพราะว่ากระเจียวเขาไม่ฟิตกับฉลามครับเขาก็เลยโดนฉลามแตะครับ เราก็จะไว้อะไรให้กับ ผู้นี้ครับตามป้ายครับ <laughs> ก็นะครับไอหลุมศพตรงนี้เราเห็นครับผมก็ยังเออก่อสร้างไม่เสร็จครับ น่าสงสาร ล่วงลับไปแล้วเอาเขากลับมาไม่ได้แล้ว หลายศพเลย เพราะผมก็ไม่เข้าใจนะ ไอประจำเดือนกับเพื่อนมันอ่ะหกตัวเจ็ดตัวเนี่ยมันฟิตลงในหลุมเดียวได้ยังไงวะก็ไม่เข้าใจ เกมนี้แม่งงงและตัวนี้แม่งก็ไม่มีคู่แม่งก็เสือกออกไข่ได้ โอ้โห ออกไข่ได้ยังไงนี่เพศอะไรอ่ะ นี่เพศเมีย เคยเห็นตัวผู้ออกไข่ว่าแม่งเคยมีมาแล้วครับ แล้วตัวเราต้องฟีดมัน โอเครู้สึกว่านกโดโดมันไอ้นี่ไม่ได้ใช่ปะทำให้มันสลบไม่ได้แล้วต้อง เอาผลไม้ไปใส่ให้มันแล้วมันก็จะเป็นของเราเอง เนี่ยฮะนกโดโดแม่งก็ไม่ออกมาเลยครับ หาย ออกมาแล้ว ป้อมปืนไม่มีใช่ไหม เออหนูน้อยคะหนูน้อยจะไปไหนคะ ฮัลโหล เต่าสีชมพูเพิ่งเพิ่งบอกนะ เพิ่งเห็น จับมาตอนคืนไม่เห็นสีมากเท่าไหร่เพิ่งเพิ่งจะเห็นตะกี้ จับมาไม่รู้อีกตัวสีอะไรโอ้โหแม่งออกมาแล้วยี่สิบห้าเลย baby Dodo yellow ออกมาอีกแล้วเฮ้ยแล้วใช้อ่ะ ใช้กว่า เฮ้ย ฮัลโหลเครื่องแม่งมีไฟวะเนี่ยมัน turn on turn off ได้ ไปไหนอ่ะ จะไปไว้อะไรกับ เออเพื่อนญาติเราเหรอ เฮ้ยสิบแปดบวกจัดสิบแปดบวกสิบแปดบวก เป็นเบบี้อายุอย่างไหนอย่างไรจะเอากันแล้วดูดิแม่งแม่งผสมผสมพันธุ์เลยเว้ย มีรูปหัวใจเย็ด โอ้ ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยแม่งจะเย็บกันแล้ว เย็ดโลเฮ้ยมันมันตัวโตเร็วไวอย่างไรวะตัวนี้ตัวเล็ก ตัวนี้ตัวเล็ก มันขนาดเท่ากันป่าวะ เหมือนใหญ่กว่าเอ้ยเห็นป่ะ มันขยายขึ้นเรื่อยๆเว้ย เพิ่งเห็นนี่เนี่ยในมอสเห็นบอกมันมันจะขยายขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็นตัวโตเต็มวัยใช่ไหม แล้วเราก็ถึงจะเทมันได้ เย้แล้วทริกูอะ แล้วทริกูอะทริกูอยู่ไหนทริกูอยู่ไหนทริกูอยู่ไหนทริกูโอ้พระจันทร์เฮ้ยเวลานี้มีพระจันทร์เหรอวะ มันเช้าเลย no up โอเค อัพไม่เข้า ตัวนี้เอามาแทงได้ปะวะเนี่ยไม่รู้แม่ง โอลาโอลา โอลา ตัวสูงได้ยัง โตเร็วเนี่ยครับ เอ้ยตัวที่สามเว้ย นี่พวกเราจะทำไข่แดกไหมครับ นะเลี้ยงไก่ใช่ไหมเอาเดียวโลออกมาได้วะเนี่ย เดียวโลมึงช่วยออกมาได้ไหมออกมาจากตรงนั้นเนี่ยเออ อยู่งั้นไปแล้วกันนั่นแหละอยู่งั้นไป คือไอ้พวกที่มันออกมาเป็นลูกฟักไข่อ่ะ เหมือนมันเหมือนเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันมาถึงเราจะเลี้ยงแม่งมานะ ไม่เห็นบุญคุณเลยอุตส่าห์ฟักให้ออกมาแม่ง อะไรวะ แล้วมันจะเดินมาอย่างมันเนี่ย ไม่หวัดดีพ่อแม่เหรอ ฮะ ตอนนี้พวกคุณจะทำอะไรไหมครับ มีคนบอกว่าห้ามปล่อยให้มันเดินเพ่นพ่านไหมมันมันจะเดินเพ่นพ่านแล้วก็หายไปในป่าเลย ฮะ โอเคครับผมว่าเราจะไป ขอ สำรวจป่าสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะค่อยกลับมาแล้วดูซิว่าชอย มันจะฟักตัวออกมาไหม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางขวาครับเลี้ยวเข้าซอยขวาจะไม่ตรงไปว่าทางตรงไปแล้วไปมาแล้วยังไม่ไปอีก เอ๊ะทำไมตัวมันหนักวะอ๋อแม่งมีพวกนี้เอาเนี่ยออกไปเอาออกไป เอาออกไป ออกไปให้หมด นาโกติของผม โอเคไป เข้าซอย เราจะไปซอยกัน ซอยซอยซอย ซอยซอยเข้าได้ไม่ไม่ได้ เออเหมือนไอ้คาโน่มันจะขวิดเขามันได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองตัวพวกอ่อนๆแล้วกัน ขวิดเขาได้ มันจะใส่ มันโอ้ยมันใส่แล้วโอ้ ขวิดเขา เจ็บไหมอ่ะไม่เจ็บ ขวิดตัวนี้อยู่ดิ ไม่ปิวอ่ะแล้วขวิดตัวเนี้ย ไม่ปิวอ่ะ แล้วขวิดตัวไหนปิวอ่ะ ฮะ โอเคแถวนี้มันชอบมีพวก บ้าๆบอๆนะนั่นไงเจอแล้ว แมงป่องมึงให้กูเทมก็วันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนอื่นครับเราต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อน ไม่ใช่บอกจะฆ่าเตโก้ไงแม่งจะไปฆ่าแมงป่องแทน จะเอาแมงป่องมาขี่เนี่ยรู้ป่ะ รู้ไหมตัวเอง ฉันต้องการแมงป่องขี่รู้ป่ะตัวเองแมงมาหากูแล้วครับ อืมตลบ ตลบไปดิเออแม่งเดินโคตรไวอ่ะ เออตัวเองมีเนื้อปะ ตัวเองเร็วๆด่วนเลยตัวเอง ฉันต้องการเนื้อเออนั่นแหละเอามา อะไรอากาศหนาว อ้อ ได้ทีแมงป่องโคตรไว ไวกว่าที่คิด โอเคงั้นเอานี่มา แม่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 ที่นั่งโอเคขี่แมงป่องกลับบ้าน เอาขี่ไม่ได้เอาเวรกรรม ป่ะเดินเดิน เดิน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  ดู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  จะตามมาไหมวะ เสียงอะไรวะเหมือนเครื่องเชี่ยอะไรวิ่งใกล้ๆหูกูเลย ใครแม่งมาเปิดเครื่องจักรใกล้ๆเกมเอ้ยไม่ใช่ ในเกมวะ เปิดปิดเปิดปิดเมื่อไหร่จะมาวะใช้ ใช้แม่งหายแล้วเครื่องแม่งก็เสียงดังเลยเนี่ยเครื่องหาอะไรไม่รู้เนี่ย ใช้แม่งยังไม่เกิดเลยครับไอ้ห่า ส้นตีนที่สุด คือนกโดโด้แม่งออกมาหมดแล้วเนี่ยดู ดูทุกตัวเลย เอาล่ะนะครับทุกคนผมก็จะจบ Left four Dead ทู ลงนะครับสำหรับ part นี้และใน part นี้เราก็ได้ไป ฟักไข่นกโดโด้ครับแล้วเราก็รอไข่ทริตั้งนานแสนนานกว่าแม่งจะ ได้นะแม่งก็ยังไม่ออกมาเลยนกโดโด้มันจะโต ตัวเต็มที่หมดแล้วเดี๋ยวนี้แต่ตัวเนี่ยมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางเห็นปะ มันจะเต็มกันหมดแล้วนกโดโด้แม่ง tame ง่ายสุดเอ้ย มันไข่ไข่ว่าไข่แตกฟองง่ายสุดใช่ปะฟักออกมาง่ายสุดแล้วนะ <laughs> คืออยาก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 ได้มินิทริอ่ะมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อยากเห็นโคตรอยากจะเห็นเลย <laughs> แล้วเราก็ได้ไว้อะไรกับพวกฮีโร่ของเราไดโนเสาร์ของเราที่ได้ล่วงลับไปแล้วครับเราก็เศร้าเหมือนกันเลยครับ เศร้าที่สุดเลยครับถ้าเศร้ากับผมหรือว่าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้า เพียว